ทุกคนคะวันนี้มาทำวอลเปเปอร์กันค่ะ ด้วยแอป ibisPaint นะทุกคน ขั้นแรกแคปหน้าจอเลยค่ะ แล้วก็เข้าแอป ibisPaint นะ แล้วก็กดปุ่มบวกมุมซ้ายข้างล่างค่ะ จากนั้นนำเข้ารูปภาพค่ะ ข้างบนเห็นไหมเอ่ย แล้วก็เอารูปที่เราแคปเมื่อกี้ค่ะ เข้ามา ก็จะได้แบบนี้นะ กดคำว่ายกเลิกค่ะ จากนั้นเข้าไปดูที่ layer นะคะ ข้างล่างกดตามเลยนะ บวก layer เข้าไปค่ะหนึ่ง layer แล้วก็คลิกมาที่ layer แคปหน้าจอเมื่อกี้นะคะ ลดความจางลงนะคะ ตามนี้เลยนะ แล้วก็คลิกไปที่ข้างบนค่ะ จากนั้นเลือกบัตรนะคะ เราจะใช้บัตรดินน้ำมันนะ ใครที่ยังไม่โหลดไปโหลดเลยนะคะ มีปักหมุดไว้ให้แล้วนะ มีวิธีทำให้ด้วยนะคะ แล้วก็เลือกสีค่ะ เลือกสีที่ชอบได้เลยนะคะ ทำตามในคลิปเลยนะ เราจะพยายามใช้สีที่อ่อนนะคะ มันจะได้เห็นบัตรเนื้อบัตรชัดๆนะคะ ทุกคน ก็แล้วแต่ทุกคนจะระบายเลยนะคะ ว่าจะทำแนวไหนนะคะ แนะนำให้ระบายไปแนวเดียวกันนะทุกคน มันจะได้ดูแบบดูดีขึ้นมานิดนึง เราจะทำตัวหนังสือก่อนนะคะ ตัวหนังสือกับตัวแอปนะ เสร็จแล้วเราจะทำพื้นหลังนะคะ ถ้าทำตรงนี้เสร็จแล้ว กดเพิ่ม layer นะคะ ขึ้นมา แล้วก็ทำพื้นหลังเลยค่ะ เลือกสีคนละสีกับที่เราทำไปเมื่อกี้นะ สีมันจะได้ตัดกันนะคะ แยก layer ดีๆนะคะ เพิ่ม layer ขึ้นมาเมื่อกี้คือเอาไว้ เอา layer ไว้ข้างล่างที่เราทำไปตอนแรกนะคะ แล้วก็กดบันทึกค่ะ บันทึกรูปภาพเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็เข้ามาที่รูปแล้วก็ไปตั้งหน้าจอล็อกได้เลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะ สำหรับใครที่อยากให้อธิบายอะไรเพิ่มเติมก็ถามเข้ามาใต้คลิปเลยนะคะ ส่วนใครที่อยากตกแต่งเพิ่มเติมก็อย่าลืมไปโหลดอีโมจิที่พี่แจกนะในคลิปปักหมุดค่ะ